สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องพ้องปายสุขุทุกคนนะครับผม มาอัปเดตลูกง่วยเบิ่งอีก <laughs> มาแนมหน้าน้ำหนึ่ง สังเกตเบิ่งสะดือครับพี่น้อง นี่ นี่แหละครับผมถ้าคลอดนานานาฝนนี่ สะดือมักขึ้นผมเพราะว่า แมงมันหลาย ผมฉีด ฉีดไอ้ โซดาแกมให้ทุกมือนี่พี่น้อง คือว่าบ่กล้าบ่กล้าเอาไอ้ แป้ง แป้งกัดแมลงมาทาเพราะว่า เฮาเฮาบ่เคยใส่นะ ส่วนหลายผมก็สิฉีดโซดาแกมให้ ให้สังเกตดู สะดือเริ่มบวมแล้วครับผมเพราะว่าแมงวันหลาย แมงวันมาตอมเรา แมงวันมาขี่ใส่ ถ้าสมมุติว่าผมเอาแป้ง มันสิมีแป้งยี่ห้อไอ้แป้งกันแมลงครับ ผมก็บ่กล้ามาใส่ครับผมเพราะว่าแม่เขา เลี้ยให้ลูกอยู่ นี่ขนาดฉีดโซดาแกมแม่เขาก็แม่แม่เขาก็ยังเลียอยู่ แต่ว่าเขาเคยใส่เนาะมันก็บ่เป็นหยัง เคยเคยใส่มาหลายตัวแล้ว นี่ต้องใส่สองคนเลยครับผมนี่ เราต้องรอให้แม่บ้านมาก่อนค่อย เอาโซดาแกมใส่ ใส่สำลีครับผมเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็ สะดือเขายังบ่ทันหลุดพี่น้อง มันก็ยังสิตัน ตันรูอยู่ ว่าไอ้แมงวันเข้าไป ไปว่างไข่แล้วมันก็จะเป็นหนอน นี่ครับผมหนาถ้าเป็นหนาหนาฝนก็สิยากเนี่ย แต่ถ้าเป็นหนาแล้งก็บ่ค่อยเป็นครับผม แต่ส่วนหลายก็สิเป็นของผมนี่เป็นดุ เป็นดุครับผมเพราะว่าส่วนส่วนมากมันสิคลอดหนาหนาฝน หนาแล้งก็ส่วนน้อยที่ สิเป็น แล้วก็สิคลอด บางตัวคลอดช่วง กุมภามีนาก็บ่ค่อยเป็นหยังครับผม นี่ถ้าคลอดหน้าฝนก็สิประมาณนี้แหละ ผมเป็นวันเสาร์นี่โอ้บวมใหญ่แล้วตัวนี้วะ ว่า งัวน้อยครับผมเขายังบ่ทันนั่น เขายังบ่ทันคุ้นกับเฮานะเพราะอะไรบ่กี่มื้อเนาะ สามสี่มื้อสี่มื้อห้ามื้อนี่ประมาณนี้ล่ะ มาสี่มื้อครับผมบ่ทันฮอดห้ามื้อสี่มื้อนี่ล่ะ ว่าเขาใกล้ยังบ่ทันได้เขายังบ่ทันคุ้นกับเฮา แต่ก็จับกับบายได้อยู่บางเวลา แม่ก็ นมไข่เพราะว่าเขาบ่ให้กินข้างที่มันไข่แม่พี่น้อง เวลาเขาจะไปดูดหัวที่ ข้างที่ไอ้เต้านมมันไข่อยู่ เขาก็ยันลูกออก เอาขาเคลียร์ลูกออก สิให้กินก็ให้กินได้ ของเก่าๆก็เลย บวมอยู่ข้างหนึ่ง เดี๋ยวก็เรียบร้อยครับผมไอ้ใหญ่กว่านี้จักหน่อยคุ้มกินหมด คุ้มกินทุกหัวพุ่นล่ะ <laughs> แต่อันเป็นนี่ก็บ่ต้องห่วงนะครับผม โซดาแกมใส่สำลี ยัดไว้เลยครับผม ยัดไว้ตรงไอ้ที่เป็นรู รูหนอนจอแหละครับผม แต่ว่าบ่เป็นอันตรายดอกเพราะว่า ผมก็ใส่มาหลายแล้วใส่มาหลายตัวแล้วบ่เป็นหยัง ยัดไว้จักรอบหนึ่งถ้าถ้าสำลีบ่หลุดก็หายเลยครับผมรอบเดียวก็หาย อันนี้ก็มาฝากมาบอกไว้นะครับผม สำหรับท่านที่เลี้ยงงัวเนาะ บางคนก็อาจสิ เคยเห็นนั่นแหละ แต่บางคนก็อาจสิยังบ่ทันรู้ บ่ต้องตกใจครับผม สำลีกับโซดาแกมโซดาแกมก็ต้องผสมกันด้วยครับผม เอาฝาหนึ่งของเขานั่นแหละฝาฝาขวดโซดาแกม แล้วก็น้ำประมาณลิตรหนึ่ง ผสมกัน เอาสำลีชุบๆมามายัด ยัดหม่องเป็นรูแหละครับผม ที่เหลือเราก็ฉีด เอาไว้ฉีดให้เขายามเช้ายามแลงเอา กันกันแมลงครับผมช่วงนี้แมลงหลาย ผมย้านอย่างเดียวย้านแต่อัน เป็น lumpy skin นะครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็ยังระยังระบาดอยู่ ที่เป็นไข่อะที่เป็นตุ่มๆ คือจั่งสิวเหรอครับผม จั่งสิว อันนี้ก็ฝากไว้อีกอย่างนะครับผมถ้าท่านใดบ่ บ่อยากให้เพิ่นมาฉีดก็ ให้ไปซื้อยาแก้แพ้ครับผม ซื้อยาแก้แพ้ ลองไปถามเบิ่งร้านเกษตรแถวบ้านผมสิมีขายตามร้านเกษตร ยาแก้แพ้ของงัว เอามายัดใส่กับกล้วยแหละครับให้เขากิน เห็นหลายคนเพิ่นเฮ็ดแล้วก็ เพิ่นว่ามันยุบเลยเดะ มันยุบเลยหายเลยนะ ลองเบิ่งเด้อครับผม เอาครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แหละครับผม ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณนะครับผม ขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ